ในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังเปลี่ยนแปลงโลกการทำงาน แต่คุณรู้ไหมว่ายังมีอาชีพบางสาขาที่ AI ยังไม่สามารถแทนที่มนุษย์ได้ และสายงานเหล่านี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในอีก สิบ ปีข้างหน้า แต่ทำไม AI จึงยังไม่สามารถแทนที่มนุษย์ในสายงานเหล่านี้ได้ และสายงานใดบ้างที่ยังมั่นคงและปลอดภัยจากการถูกแทนที่ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่คุณควรรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ รายงานจาก ResumeNow เผยเครื่องหมายบางอย่างที่ชี้ว่า AI ยังไม่สามารถแทนที่มนุษย์ในบางสายงานได้ และสายงานเหล่านี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในอีก สิบ ปีข้างหน้า แต่ทำไม AI จึงยังไม่สามารถแทนที่มนุษย์ในสายงานเหล่านี้ได้ คำตอบคือเพราะสายงานเหล่านี้ต้องการทักษะพิเศษที่ AI ยังไม่สามารถเรียนรู้ได้เช่นการเข้าใจอารมณ์และความต้องการของมนุษย์การตัดสินใจในสถานการณ์จริง และการปรับตัวกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ แต่สายงานใดบ้างที่ยังมั่นคงและปลอดภัยจากการถูกแทนที่ ตามรายงานจาก ResumeNow มี สิบสอง อาชีพระดับเริ่มต้นที่มีความเสี่ยงต่ำที่จะถูก AI แทนที่และมีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็วในอีก สิบ ปีข้างหน้าสายงานเหล่านี้ รวมถึงผู้ช่วยทันตแพทย์นักตรวจอัลตราซาวด์ทางการแพทย์นักบำบัดระบบทางเดินหายใจเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์และ เอ็ม อาร์ ไอ ผู้ช่วยนักกิจกรรมบำบัดช่างเทคนิคกังหันลมผู้ช่วยศัลยแพทย์และการผ่าตัดช่างไฟฟ้าผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดช่างเครื่องปรับอากาศระบบทำความเย็นช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และเจ้าหน้าที่กู้ชีพและพยาบาลฉุกเฉิน แต่ทำไมสายงานเหล่านี้จึงยังมั่นคงและปลอดภัยจากการถูกแทนที่ เพราะสายงานเหล่านี้ต้องการทักษะพิเศษที่ AI ยังไม่สามารถเรียนรู้ได้เช่นการเข้าใจอารมณ์และความต้องการของมนุษย์การตัดสินใจในสถานการณ์จริงและการปรับตัวกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้นอกจากนี้สายงานเหล่านี้ยังต้องการการใช้มือและการสื่อสารกับผู้อื่นซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังไม่สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์ แล้วคุณควรทำอย่างไรเพื่อเตรียมตัวสำหรับอนาคตของการทำงานคีสเปนเซอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีพจาก ResumeNow แนะนำว่าคุณควรเริ่มจากการเข้าใจทักษะที่อาชีพนั้นต้องการจริงๆและพยายามหาประสบการณ์ตรงผ่านการฝึกงานหรืออาสาสมัครนอกจากนี้คุณควรเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและทำให้ตัวเองเป็นคนที่ปรับตัวได้ตลอดเวลาเพราะความยืดหยุ่นคือทักษะแห่งอนาคตที่ไม่มีวันล้าสมัย แต่คุณคิดอย่างไรคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่า AI ยังไม่สามารถแทนที่มนุษย์ในบางสายงานได้และคุณเตรียมตัวอย่างไรสำหรับอนาคตของการทำงานมาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ